สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ครับของวันที่22นะครับพฤศจิกายน2562นะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับวันนี้ให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาชมกันเลยนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ2กับ3นะครับเน้นที่3นะเน้นที่3นะครับ3773ชุดวินก็จะมี7890123นะครับเรียงกันเลยนะ7890123จดชุดวินไว้เลยนะครับแล้วค่อยไปจับคู่กันนะครับเผื่อมันถ้ามันไม่ทันนะไม่ทันก็เปิดดูใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ จับคู่เด่นก็3773 3883 3993 3003 3113นะ ส่วน2ก็2772 2882 2992เด่นสุดนะ20กับ21เป็นตัวรองนะครับแบบนี้นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้ชนก็คือชนกับสำนักอื่นเจ้าอื่นไหม2กับ3หรือไม่ก็6 7 8 9 0 1เลขใดที่ชนกับเจ้าอื่นก็เอาไปใช้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอ2กับ3นะ สมมติว่ามันไปตรงกันกับเขาเจ้าที่ดังๆที่แม่นๆพอๆกันนะ ไปชนกัน7กับ8เงี้ยก็เอา7กับ8ไปใช้นะครับไม่ต้องมารอ2กับ3แต่ก็จับคู่กันกับ2กับ3กันไว้หน่อยนะ ประมาณนี้นะครับวิธีการว่างั้นเถอะนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ออกเวลาบ่าย 3:45ทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อ ความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ